พี่นัท มาเร็ว มากินด้วยกัน กินน้ำครับมาค่ะพี่นัทมามามา กินด้วยกันค่ะพี่นัท อร่อยนะเจ้านี้อร่อยมาก เจ้านี้เจ้าประจำ ที่บริษัทจะสั่งมาไหว้ทุกปี ไหว้เสร็จก็จะแจกทุกคน วันนี้ เท่านี้ก็อิ่มแล้ว สวัสดีครับเจ้าของบ้าน อะไรน้องนวล มาค่ะพี่นัท ทานด้วยกัน มาเร็ว วันนี้มีข้าวเหนียวปลาทอดมานะจริงๆอ่ะ จริงๆมีข้าวเหนียวปลาทอดมาด้วยนะ ไม่ได้ไม่เอาสบะ มีคนเข้ามาหา เดี๋ยวมีคนมาแจม มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่นัทมาเร็วมาเร็วอร่อยนะ เจ้านี้อร่อยขึ้นชื่อมาก อืม ถ้าไม่ออกหวานๆวันนี้ มีกุนเชียงชิ้นมาเลยเลย อืม พี่นัทพี่นัท ข้าวเที่ยงยัง กินคนเดียวระวังอิ่มนะครับ อิ่มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่ง ติวติ้วมาเร็วมาเร็ว ไปทำธุระมาแป๊บหนึ่ง พี่นาฏกินคนเดียวลังอิ่มนะครับ โอ้ย กลัวจะกินไม่หมดนะสิคะ กลัวจะเกินสิเนี่ย พี่นัทไม่กินเป็นเพื่อนนะ อย่าหมุนสิอย่าหมุน อย่าหมุนสิจ้าอย่าหมุน